สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับใช้การพากย์เสียงนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัว Glock สิบเจ็ด gen ห้า นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นปืนของอาจารย์พานุมาตรนะครับเพิ่งจะรับปืนด้วยกันมาเมื่อสักช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเหมาะเนี่ยมายิงทดสอบกันนะครับ ก็จะทดสอบกันที่ระยะประมาณ ห้า เมตร แล้วก็ สิบ เมตรนะครับ เป็น สอง ระยะนะเป็นปืนที่ดีนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะที่เหลือก็ลองดูนะครับว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับบ้าง ก็รอติดตามรับชมนะครับ
ครับผมทีนี้นะครับมาพบกับเจ้าของปืนนะครับ ก็คืออาจารย์พานุมาตรนะครับ ทักทายกับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราก็จะมายิงทดสอบนะครับปืน Glock สิบเจ็ด gen ห้า วันนั้นเราไปรับด้วยกันมานะอาจารย์หลังจากที่รับเนี่ยอาจารย์ได้ทำอะไรกับตัวปืนบ้างฮะสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ก็กลับมาถึงบ้านก็หยิบมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ไหนโชว์โชว์ตัวปืนขออนุญาตนะอ่านะครับ
ก็
อ่า
หยิบมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองถอด
ครับผม
สไลด์ลอง ดูสไลด์ขึ้นสไลด์ดูนะแล้วก็เก็บเข้ากล่องยังไม่ได้ทำอะไรอีกครับ
ครับผม ก็คือวันนี้เรียกว่าเปิดประเดิมใช่ไหมเปิดซิงเลยนะฮะวันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับเอาใกล้ๆก่อนห้าเมตรก่อนนะครับแล้วก็ไปสิบเมตรนะสองระยะนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของปืนเนี่ยลองยิงทดสอบดูนะครับเรียกว่าเปิดซิงนะโดยเจ้าของนะครับเป็นชุดแรกนะยิงสักห้านัดก่อนนะเป็นชุดๆไปนะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับผมโอเคยิงนะครับชุดที่หนึ่งของอาจารย์พานุมาตรนะครับเจ้าของปืนระยะประมาณสักห้าเมตร โอเคนะครับสุดยอดนะครับเข้ากลาง X เลยตัวที่หนึ่งนะครับ สองนะครับต่อไปนัดที่สาม โอเคเข้ากลางนะครับนัดที่สี่ฮะ นัดสุดท้ายครับอีกนัดหนึ่ง อ่าโอเคเคลียร์ปืน ปลดแมกกาซีนออกนะครับโอเคปืนปลอดภัย ไปดูเป้ากันนะครับเป้าสวยงามมากเลยนะ ครั้งที่หนึ่ง
สวยงามนัดแรก
นี่เจ้าของปืนนะครับ Glock สิบเจ็ด gen ห้าว้าว
อ๋อเข้ากลางไปสองนัด
เข้า X สองนัดเลยนะครับเข้า X สองนัด เจ้าของปืนเป็นไงฮะความรู้สึก
ดีครับรู้สึก <laughs> มีอานุภาพดีครับ
มีภาพดีนะฮะโอเคยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวดูเป้าอีกทีหนึ่งอ่า เข้าตรงกลาง X เลยนะครับสองนัดอ่าโอเคทีนี้ขออนุญาตเจ้าของปืนนะครับทดสอบนะกระสุนนะครับจำนวนห้านัดนะครับในที่ระยะเดียวกันนะของ Glock สิบเจ็ด gen ห้านะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเค พร้อมครับ ปืนเคลียร์ อ่าโอเคมาดูเป้ากันนะครับเชิญครับ ก็ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเป้าเดิมของจุดสองสอง นะตัวปืนนะครับยอดเยี่ยมนะเล็งไม่ได้ปานีตมากนะครับก็คือท่าเป้ายิงท่าเป้ายิงเลยนะครับกลุ่มกระสุนก็แค่นี้เองนะครับอ่าประมาณนี้ ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมทีนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นชุดที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยับระยะไปประมาณสักสิบเมตรชุดที่สองนะครับของเจ้าของปืนนะครับอาจารย์พานุมาตรนะครับมาแล้วนะครับระยะเราตั้งไว้ที่สิบเมตรนะครับประมาณนี้ นัดที่หนึ่งนะครับโอเค สอง สาม สี่ อ่าโอเคนะครับห้านัดเรียบร้อยครับเคลียร์ปืน โอเคปืนปลอดภัยนะครับ ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะฮะโอเคครับ วันนี้สนามก็ คนน้อยนะครับคนน้อยอ่า
ไปไหนหมด <laughs> ไปไหนหมด
ก็อาจจะหลุดไม่เป็นไรครับถือว่าถ้าเป็นตัวคนก็ยังอยู่ในตัวคนอยู่นะเข้าเป้านะครับเข้าเป้าอยู่ ก็อยู่ครบทั้งห้านัดเลย นะอยู่ครบนะครับโอเคชุดที่สองครับอาจารย์พนุมาตรเป็นไงฮะความรู้สึก
ก็ คล้ายๆกับชุดแรกเพียงแต่ว่าระยะมันห่างขึ้นทำให้ความแม่นยำความนิ่งของเรามันไม่ได้นะมันก็เลยทำให้
ห่างขึ้น อืม
หลุดเป้าไปเยอะ
อ่าโอเคแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับขอบคุณครับอีกสองนัดนะครับสองนัดระยะสิบเมตรนะครับไกลๆนะครับตรงนู้นเดี๋ยวเราดูครับว่าสองนัดเนี่ยมันจะหลุดไปไหมนะครับอ่ามาพร้อมนะครับ Glock สิบเจ็ด gen ห้า ครับมา ยิงแบบเร็วๆนะครับอ่าโอเคก็ทีนี้ไปดูเป้ากันนะครับมาเลยปืนเคลียร์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับก็คืออยู่ที่หนึ่ง สองนะครับสองนัดนะก็ตั้งใจนะครับว่าถ้าเป้ายิงเลยนะเพื่อจะได้ดูว่าอันนี้คือเป็นปืนที่ต่อสู้นะครับสำหรับต่อสู้นะฮะแต่ถ้าเผื่อว่าใช้เวลาในการ เลี้ยงศูนย์นะครับตั้งดีๆเนี่ยผมคิดว่าไม่พลาดนะครับกระจุกอยู่แน่นอนนะเป็นปืนที่มีความแม่นยำเนี่ยสูงมากๆนะครับยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ไกลเนี่ย โอเคมากนะครับถือว่าไกลดีมากนะสองนัดนะครับของผมตัวนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับพอใจนะในตัวปืนมากนะครับโอเค ครับผมหลังจากที่ทดสอบนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูนะครับส่วนประกอบข้างในกันนะฮะแต่เพิ่มเติมนิดนึงครับตัว Glock สิบเจ็ด gen ห้านะครับตัวนี้มันจะมีคันค้าซ้ายสองของฝั่งนะครับก็ถือว่าคนถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็ใช้ได้นะครับแบบสบายเลยลักษณะคล้ายๆเดิมครับตรวจสอบตัวอีกทีนึงครับ ให้มั่นใจนะครับร่างกายทิ้งทิศทางปลอดภัยนะครับจากก็ท่านี้นะครับดึงมาข้างหลังกดสองข้างพร้อมกันนะครับปึ๊บอ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ด้านในก็เป็นเฟรมปืนนะครับของตัว Glock สิบเจ็ดนะซึ่งเบามากนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสปริงนะ recoil สองชั้นนะครับสองชั้นแล้วก็จะเป็นลำกล้อง นะความยาวก็มาสัก สี่จุดห้า นิ้วนะครับโดยประมาณนี่คือลำกล้องนะ ก็เวลาถอดล้างทำความสะอาดก็มีแค่นี้นะครับชิ้นส่วนเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากถอดง่ายใส่ง่ายนะครับการใส่ก็เหมือนเดิมครับย้อนขั้นตอนไป ปึ๊บนะครับ คือก๊อกเรียกว่ามัน universal นะครับเหมือนกันหมดทั่วโลกนะครับก็คือระบบการถอดนะการใส่การล้างเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกๆรุ่นเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ให้ตรงรางนะครับช้าๆอ่าแค่นี้ครับแล้วก็ดึง เรียบร้อยนะครับเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมนะครับมากๆทั้งก๊อกสิบเจ็ดนะแล้วก็ก๊อกสิบเก้านะครับ Gen ห้าถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับตัวปืนกล็อกอยู่เนี่ยก็น่านะครับผมทดสอบแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นปืนที่ดีมากนะครับน่าจับจองเอาไว้นะครับขอบคุณครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว Sig Sauer Mosquito นะครับที่เปลี่ยนด้ามยางของ Glock นะครับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองยิงดูนะครับว่ามันจะกระชับมือเนี่ยมากขึ้นขนาดไหนนะครับก็ยิงประมาณสักห้าเมตรนะครับห้าเมตรอ่ะลองดูนะครับ ลูก Armscor สิบนัดเดี๋ยวลองดูนะ โอเค ปืนเคลียร์ นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นนะครับการขึ้นลำมือเดียวนะครับที่จะใช้ตัว Sig Sauer นะครับตัวนี้ Mosquito นะ ลองนะครับ ใส่มาห้านัดนะครับเดี๋ยวลองขึ้นมือเดียวนะครับอ่าลองดูนะ โอเค เรียบร้อยนะครับก็สนุกดีนะครับ การฝึกขึ้นลำมือเดียวเนี่ยอ่าถ้าเผื่อว่ายังไงเนี่ยเพื่อนสมาชิกนะครับมาทดสอบหรือว่ามาฝึกที่สนามยิงปืนเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่านะครับโอเค ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ